ก็ยี่แปดนะครับ ก็จะหกสามนะครับ แล้วก็ค่อยติดตามกันนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พี่น้อง ก็ดูต่อชมต่อกันเลยนะครับ อาจารย์อยากได้ฝ้าหลังคานะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะที่นี่นะครับ สวัสดีครับ ดูกันต่อชมกันต่อได้นะครับ ขอโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ฮานอยนะครับ
ครับกับสวัสดี พี่น้องนะครับเด้อ นี่นะครับป้าอาจารย์นะครับเมื่อนี้นะครับหวยลาวเด้อพี่น้อง เออหวยลาวเว้าลาวนะครับเด้อครับ นี่นะครับเด้อพี่น้อง วันนี้อาจารย์มาเอาตามกันต่อนะครับน้องงวดที่แล้วซับบ่ถึกนะครับ วันนี้ซับตัวใหม่นะครับเด้อ อ่าสำหรับมื้อนี้มื้อแรกนะครับสองทุ่มนะครับจะเด็ดเน้นให้เด้อพี่น้อง ก็มาติดตามนะครับนี่นะครับ ก็ที่ผมลงไปคลิปก่อนนะครับเนาะ ฝากพี่น้องไว้สำหรับคลิปนี้นะครับ ผู้เข้ามาติดตามนะครับเด้อ ก็กำลัง สิขึ้น ขึ้น ต้านฝ้าไว้นะครับเด้อยังบ่ท่านใด ที่ฝ้านะครับเนาะฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ผู้เข้ามาติดตามนะครับเด้อผู้ที่ทำบุญนำ ลุงของเก่านะครับเด้อฝาก add ไลน์นะครับเด้อขอหมายเลขบัญชีก็ดี นี่ครับ ก็คงจะบ่หลายดอกครับพี่น้องก็แล้วแต่ศรัทธาเนาะ ฝากไว้สำหรับผู้ที่ถือหวยลาวนะครับเด้อมื้อแลง อ่าเดี๋ยวลุงลงให้นะครับเป็นแนวทางแบ่งปันพี่น้องนะครับเนาะ อ่า ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อ รับตัวเลขที่น่าจะเป็น ประมาณใดนะครับก็แล้วแต่นะครับ ฝากกันไว้ ครับ ลุงของเก่านะครับเนาะ มาหาอาจารย์เพิ่นอีกเนาะครับเนาะเพิ่นก็ จอเด็ดเน้นให้นะครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ ลุงก็ได้ เกือบเดิมไปคือกันเนาะครับเนาะจะฝากพี่น้องไว้นะครับเด้อสำหรับตัวเลขเดี๋ยวลุงลงให้นะครับท้ายคลิป ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้เข้ามาติดตามนะครับเนาะ แนวทางแบ่งปันพี่น้อง สำหรับตัวเลขนะครับ ที่น่าจะเป็นเนาะ ตัวใดประมาณใดก็ บ่ได้ว่ากันเนาะครับเนาะถือบ่ถือก็ไปกันต่อคือเก่าเนาะครับเนาะมื้อนี้สำหรับหวยลาวเนาะ ฝากจอเด็ดนะครับ ช็อตนี้นะครับฝากเต็มๆเลยนะครับเด้อพี่น้องมื้อแลงนี่สองทุ่มนะครับหาซื้อกันท่านอยู่เนาะครับเนาะ ฝากพี่น้องขอเป็นฝ้านะครับประตูหน้าต่างนะครับหลายอย่างอยู่บ่ท่านสำเร็จเนาะครับเนาะ อ่าเป็น เป็นอาจารย์เป็นเดินเรียนพักพระนะครับเนาะเป็นศาลาพักพระเนาะครับเนาะ เอาไว้ต้อนรับพระพี่น้องฝาก เอฟ ซี ไปนี่ ก็มาติดตามนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เนาะครับเนาะ ถ้าถือถ้าได้ก็ add ไลน์นะครับเนาะมือแรงเนาะครับเนาะ ขอฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไว้ ที่นี่นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ลุงของเก่านะครับขอให้พี่น้องจงโชคดีก็แล้วกันเนาะครับเนาะ ฝากกันไว้เนี่ย กะบ่เว้าหลายใหญ่ห่างดอกครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี นะครับผู้เข้ามาติดตาม ก็ขอให้เป็นบุญก็แล้วกันนะครับเนาะ ฝากพี่น้องด้วยครับเด้อผู้เข้ามาติดตามนะครับ นี่ครับวัดป่าปฏิบัติธรรม นะครับวัดประจักษ์ธรรมารามนะครับ อาจารย์เป็นไห้มาเนาะครับเนาะ เป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะครับเนาะฝากไว้ พี่น้องนะครับเนาะ ว่าพี่น้องจงโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับเด้อ พี่น้องนะครับก็มาติดตาม กันนะครับจงโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
นี่นะครับตัวเลขแบ่งปันนะครับสำหรับหวยลาวนะครับ พี่น้องฝาก กันไว้นะครับแนวทางแบ่งปันพี่น้องนี่วันที่ยี่สิบแปด หกกยหกสามหวยลาวนะครับ พี่น้อง อ่าที่เป็นตัวเลขอาจารย์ให้มานะครับ แล้วก็มารวมกับสูตรนะครับลุงของเก่านะครับ พี่น้องฝาก เอฟ ซี กันไว้นะครับ แนวทางแบ่งปันนะครับ ก็ตัวเลขก็มีประมาณนี้นะครับ ฝากกันไว้นะครับ ทุกท่านด้วยนะครับสองตัวบนล่างนะครับสามตัวคู่โต๊ดนะครับสี่ชุดเลขสี่ตัวนะครับ ที่น่าจะเป็นนะครับ ฝากทุกท่านด้วยนะครับ แนวทางนะครับนี่ครับตัวเลขสี่ตัวนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ฝากกันไว้นะครับ แนวทางแบ่งปันนะครับ พี่น้อง ฝาก เอฟ ซี นะครับแต่ก็ ก็มีนี่นะครับ วันนี้นะครับฮานอยนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ด นี่ครับสามตัวโคโตและสองตัวน่าจะเป็นนะครับฝากกันไว้นะครับ แนวทางแบ่งปันนะครับ วันนี้มีประมาณนี้นะครับรูดกันเลยนะครับ ซื้อกันได้เลยนะครับ พี่น้องหาซื้อกันเองนะครับ ไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ฝากกันไว้นะครับ ขอให้โชคดีสำหรับวันนี้และวันพรุ่งนี้นะครับ พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ ตัวเลขก็มีประมาณนี้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ สวัสดีครับ ก็ ฝากตัวเลขนะครับที่น่าจะเป็นไว้กับพี่น้องนะครับหวยลาววันจันทร์นะครับ พี่น้อง แล้วก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับหนึ่งตุลานะครับหกสาม ก็หวยรัฐบาลหาซื้อก่อนอั้นกันนะครับ พี่น้องฝาก เอฟ ซี กันไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับ ตัวเลขที่ได้ที่น่าจะเป็นนะครับสำหรับวันนี้ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ฝากกันไว้นะครับ ก็พี่น้องก็มาติดตามนะครับ ก็วันที่หนึ่งนะครับ ตุลาคมนะครับหกสามหวยรัฐบาลหาซื้อก่อนนั่นนะครับสำหรับหวยลาววันจันทร์ก็ ให้พี่น้องผู้เข้ามาติดตามจงโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ก็แนวทางแบ่งปันนะครับ ลุงฝากไว้นะครับให้พี่น้องจงโชคดีทุกท่านทุกคนก็แล้วกันนะครับ ศึกษาตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับจะประมาณไหนนะครับ ก็มีประมาณหนึ่งนะครับพี่น้อง ก็หาซื้อลอตเตอรี่นะครับ ก็แนวทางแบ่งปันกันนะครับพี่น้อง ตัวเดิมชุดเดิมนะครับลงกี่คลิปก็แบบนี้นะครับพี่น้องหาดูกันนะครับเข้ามาชมมาติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับ กดแชร์วนไปนะครับพี่น้องให้รู้กันทุกท่านทุกคนก็แล้วกันนะครับผู้เข้ามาติดตามขอให้โชคดีนะครับสำหรับวันนี้ ก็ผู้ที่จะทำบุญมากระลุงนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผู้เข้ามาติดตามนะครับ ก็ ไม่มีมากนะครับมีแค่สามชุดนะครับ หกตัวคู่โต๊ดนะครับพี่น้อง สองตัวบนล่างนะครับ แนวทางแบ่งปันไปกลับนะครับ ก็พี่น้องพอหวยออกมาแล้วว่าลุงให้มาก็ไม่ตามกันนะครับลุงส่งให้นะครับก็ให้เข้าดูที่คลิปเอานะครับก็แล้วกันนะครับ แต่ใครที่ยังไม่ได้หรืออย่างไรนะครับยังลุงไม่ได้ส่งให้ก็หาซื้อกัน ก็เข้ามาติดตามที่ YouTube นะครับลุงของเก่าขายของเก่าสามชัยนะครับพี่น้อง กดติดตามไว้นะครับจะขึ้นหน้าจอท่านนะครับที่ YouTube กดเข้าไปก็เจอลุงของเก่านะครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยนะที่นี้นะครับ แนวทางก็แบ่งปันเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณกันในการรับชมแต่ละคลิปนะครับ ก็ไม่สร้างมาเพื่อเด็กนะครับให้ผู้ใหญ่เข้ามาติดตามกันนะครับฝากกันไว้ก่อนนะครับ คลิปนี้ ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะครับเพราะว่าเป็นสถิติ สูตรตัวเลขและศาสตร์ตัวเลขเท่านั้นนะครับ ที่น่าจะเป็นนะครับ ก็จะจอเด็ดเน้นให้แล้วนะครับสำหรับวันที่หนึ่งและวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดพี่น้องผู้เข้ามาติดตามนะครับ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีก็แล้วกันนะครับพี่น้อง สำหรับศาสตร์ตัวเลขที่น่าจะเป็นก็มีประมาณนี้ ก็ลุงลงให้ถ่ายคลิปแล้วนะครับฝากกันไว้นะครับแนวทางแบ่งปันครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องจงโชคดีทุกท่านผู้เข้ามาติดตามก็แล้วกันนะครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน คนนะครับ ฝากกันไว้นะครับ ขอพี่น้องจงโชคดีนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับชอบตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ไม่สนับสนุนในเรื่องการพนันทุกชนิดนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับฝากกันไว้นะครับ พี่น้อง ก็มาติดตามนะครับตัวเลขก็มีประมาณนี้หวยลาวแล้วก็วันหวยวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับวันนี้ ลุงลงให้นะครับขอพี่น้องจงโชคดีก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
เวลาเขาลงมาทีนึงชาวบ้านก็จะไม่ไม่กล้าขึ้นเก็บนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งก็มาทำไง